ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบบริเวณชานชาลาและหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ส่วนรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลาง Krungthep Apiwat ปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ครับ มีโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ
อ่าได้ทางแล้วนี่วันวันถ่ายกี่ขบวนนะ
ก็ จนกว่าจะเบื่อจะเมื่อย แต่ส่วนใหญ่ก็เกือบทุกขบวน มีเที่ยงคืนก็ตีสองละไว้ก่อนนอนนิดนึง
โอ้ยวันนี้ไปซื้อของของผมนี่ช่างใจกลับไปหัวลำโพงกำลังจะเดินไปนะ นี่จะนั่งในรอบวันรองสุดท้ายดีบอกว่า
อ๋อเออใช่วันนี้วัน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 นี้
มองนาฬิกาขบวนนี้เฮ้ยไม่ทันแล้วเว้ย
วันนี้คือวันสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
เออใช่ไหมวันสุดท้ายมาสิบเก้าเลยใช่ไหม
สิบเก้าคือไม่มีแล้ว
เออ ไม่ทันเว้ยเลยเอานั่นแหละ เอ็ม อาร์ ที ยาวมาไปหัวลำโพง
คือไม่ <laughs> ไม่ได้เกลียดอะไรแล้วเกลียดตรงแค่ว่าไอ เวลาเราลงแล้วรอบเช้ามืดอะเรามันไม่มีรถอะไรไปทันเลย
ไม่มีไงเออเพราะช่างใจไงตอนแรกว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงไอ้เนี่ยจะออก
อะ
มันจะทันบอกว่ากลัวมันนั่งเก้อแล้วเดี๋ยวมันยังไม่ยอมออก
อุตส่าห์ อุต อุตส่าห์ดีใจว่าว่ารถทางนี้ปรับให้ถึงเช้ามืดเอ้ยแต่กลายเป็นว่าไม่มีรถต่อไป มันก็คุณไปคุยกับ เอ็ม อาร์ ที ให้เขาวิ่งเที่ยวแรกตีห้าได้ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นกลับไอ้รถสายยะลาอีกรอบนึงไปเลยเสียเวลา เมื่อวานนี้เว็บล่มนะไม่ได้เช็คเลย
เนี่ยฮะ
เออล่มตั้งแต่หัวค่ำจนยัน เกือบเที่ยงวันเนี้ยไอ้ของไลเว
อ๋อ
ซี โอ ที เอช อ่ะ
อ๋อ
เช็คเวลาไม่ได้เลยว่าเช้าเลยเผื่อเวลามาหน่อย
เนี่ย
ไอ้คนขายตั๋วเมื่อเช้าก็กวนๆดีเหมือนกันนี่หว่า
เฮ้ย เนี่ย
มาถามมาถามตอนนักเกือบนัก ตีสี่กว่า
อืม
เอาจะมีเข้ากรุงเทพรอบไหน บอกมีเข้ากรุงเทพรอบไหน
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษอิสลางนั่งปรับอากาศขบวนที่สี่สิบ จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Surat Thani ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถอิสระธรรมดาขบวนที่สองหกสอง หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Suan son pradipath ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโค้งมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีบางประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจะขึ้นในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้า หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ไปทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่ Su-ngai Kolok และ Padang Besar ครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ได้โอนตัวกลับอีกแล้ว